ยิ้มรับทรัพย์ใหญ่4วันเกิด มีโอกาสได้เงินก้อนไหลเข้ากระเป๋าไม่ขาดสาย โชคลาภทวีคูณ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงปลายเดือนงานอย่างเยอะจะมีโอกาสที่จะได้รับงานรัวๆยิ่งงานเยอะและมีงานเข้ามาพร้อมกัน ก็จะยิ่งทำให้คุณนั้นมีประสบการณ์ทางด้านการงาน โดยเฉพาะการค้าการขายเป็นช่วงที่ดีที่จะมีกำไรมากล้น ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวบอกเลยว่าการลงทุนต่างๆจะเกิดการประสบความสำเร็จโดยง่าย ด้านการเงินเตรียมตัวยิ้มรับได้เลย คนวันนี้ดวงการเงินดี มีโอกาสรับทรัพย์จนนับไม่ถ้วน นอกเหนือจากนี้หากใครมีปัญหาทางด้านการเงิน จะได้รับการคลี่คลายภายในเร็ววัน อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ กระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มปรากฏขึ้นในช่วงนี้ คนวันเสาร์จะต้องอดทนและปรับตัวให้ทัน เพราะช่วงนี้สถานการณ์ในการทำงานค่อนข้างเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมาก ดวงการเงินของคุณก็ถือว่าดีเกินคาด ไม่มีปัญหาอะไร แถมมีรายได้ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ส่วนเรื่องเงินก้อนโตอาจจะต้องรอไปสักพัก แต่นอกเหนือจากนี้หากคุณทำมาค้าขายออนไลน์ จะมียอดขายพุ่งกระฉูด ร่ำรวยเงินทอง มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน อันดับ3สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์ทุ่มเทกับการทำงานมาก จนงานของคุณประสบความสำเร็จในที่สุด ตั้งแต่คุณตั้งใจทำงานครั้งนี้ ส่งผลทำให้คุณนั้นเกิดโอกาสที่การงานจะมั่นคง และความมั่นคงกำลังจะก่อเกิด ด้านการเงินถือว่าดีขึ้นมากๆ จะมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีเรื่องใช้จ่ายบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องที่ใช้จ่ายด้วยความจำเป็น ส่วนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ มีแต่สิ่งดีๆ และคุณก็ประสบความสำเร็จเกินคาด ช่วงนี้งานของคุณจะได้ดิบได้ดี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตา งานเยอะก็ยิ่งมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ คุณจะทำงานสำเร็จได้โดยง่าย ช่วงนี้การเงินจะมีรายได้เติมเข้ามา ทำให้กระเป๋าของคุณนั้นตุงไปด้วยเงินทอง ไม่มีขาดตกบกพร่อง หากบริหารจัดการนำเงินไปเก็บต่อยอดแล้วก็ยิ่งจะสร้างผลกำไร หรือสร้างฐานะให้คุณได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ